ถอดลงไม่
พระ
เราคะ
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ถอยหน่อยค่ะถอยหลัง
อย่าใกล้อย่าใกล้
เดี๋ยวต่อเดี๋ยว
พยายามยืนเป็นแถวได้ก็ดีโยมเวลาภาพออกมาจะสวย
ยืนเป็นแถว
ค่ะยืนเป็นแถวจะได้ออกมาสวยนะคะ
เนี่ยเอาตรงหน้า
เอาพอคนหน้าเลยค่ะ
อย่าทิ้ง ช่องโหว่ค่ะอย่า
ประมาณตั้งแถวห้าตั้งแถวห้านะโยมเรียงถอยไป
ด้านหน้านี่เลยค่ะ นี่เลย
พี่ขยับขึ้นมาเป็น
ห้าคนแล้วก็ถอยไปจะได้ดูดี
เอาแถวละห้าแต่บอกแถวละห้า
2
เวลาถ่ายรูปมาจะได้สวย
โยมพยายามมาทางนี้นะตรงกลางพยายามตรงกลาง พยายามแถวห้าแถวห้าโยม คนไทยกับเขมรลาวจะต่างกันอย่างหนึ่งก็คือความเป็นระเบียบ
ห้าคนค่ะ
เขมรนี่คนที่จะไร้ระเบียบคนไทยเขาห้ามมีระเบียบแถวห้าแล้วถอยยาวไป
อันนี้ตัดลงมาที่ ตัดลงมา พี่คะงั้นตัดขึ้นมานี่5 คนขึ้นนี่ได้
พยายามเป็นแถวแบบทหารเพราะภาพนี้ต้องโชว์คน
ยังค่ะ 5 คนพอ5 2 4 5 อ่ะนี่5 คนนี่ก็ได้ไงค่ะ
นะคนดูแล้วจะ
เอาต่อ
ถ้าคนที่เขาดูปุ๊บ
น้องตัดหัวหางลงเลยค่ะ
ถ้าเป็นระเบียบเขาจะเรียกคนไทยมาถ้าไร้ระเบียบคนเขมร
เอาแถวละห้าแถวละห้า
ค่ะ อันนี้ค่ะตอนนี้ไปค่ะแถวข้างหลังไปเนี่ย
ระวังทูบจี้เสื้อคนที่
ห้า คนข้างหน้า5 คนนะคะแล้วต่อดูคนหน้านะคะ
อ้าว ระวังทูบแล้วอย่าใกล้กันเกินไปพอดีเพื่อที่ภาพจะได้มาสวย
ขอโทษนะคะ ดูคนหน้านะคะ5 คน
ตอนนี้ให้เรามองพระพุทธอย่างเดียวก่อนโยมมองพระพุทธแล้วก็ต้นโพ แล้วก็อธิษฐานเป็นบุญเราหนอหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์มากรักษาแผ่นดินรักษาแผ่นดินพื้นที่ตรงนี้เอาไว้
อันนี้จะเป็นอีกแถวนึงใช่ไหมคะ
และคนที่เลือกสร้างวัดเขาเลือกสร้างทำเลดีมาก
ค่ะ5 คนนะคะขอโทษนะคะขอประทานโทษนะคะ5 คนค่ะ
เพราะหลังจากหลวงพ่อองค์ไปก็เป็น ลิงคบรรพตเป็นศูนย์กลางตัวเมืองเลยโยมข้างหลังเนี่ย
นี่ได้5 คนตรงนี้ค่ะนี่ขึ้นมาอีก 2
สุดยอดมากวัดนี้ และโพนี่โพอัศจรรย์เป็นโพพันธุ์อินเดียเพราะใบเล็กและช่วงนี้เป็นใบสามสีมีสี
ตรงนี้ขึ้นมาอีก 2 ค่ะตรงข้างหน้านี่ขึ้นมาอีก 2คนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเอาใครก็ได้ค่ะขึ้นมาข้างหน้า
ทองเห็นไหมสีแดงๆเห็นไหมสีเขียวสีอ่อน